สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับ คนที่มีหัวใจ รักทางด้าน การเกษตรครับ การปศุสัตว์มื้อนี้สิมานำเสนอ กรงตับไก่ครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับ แบบบ้านๆครับ เฮ็ดเอาวัสดุ ตาม หมู่บ้านครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มาเฮ็ดไม้ยูคาไม้ไผ่ครับ ซื้อแต่ตะปูครับ ตะปู สี่ สี่สิบบาท ตะปูสามสี่สิบบาท ตะปู น้อยครับ ตอกไม้ไผ่ครับ ตอกริ้วไม้ไผ่ครับสี่สิบบาทครับ ลงทุนแค่นี้ครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เหลือนั้น ต่างๆนะมีอยู่ใน หน้าอยู่แล้วครับ เอาของที่เฮาใส่ ของที่เฮามีในหน้านี่มา ประยุกต์ใส่ครับ มื้อนี้สิมานำเสนอ อี พี สามครับ การ เฮ็ดกรงตับ ไก่ไข่แบบง่ายๆครับ ประหยัดต้นทุนครับ มื้อนี้ก็ขึ้น โค้งแล้วครับ ขึ้นโค้งแล้วตี ฝา กันไก่แล้วครับ ด้านนี้จะเป็นกรงด้านล่างครับ ช่องด้านนี้จะเป็นช่องกรงด้านบนครับ ไอ้ที่ตีฝานี่ที่แรกกัน ที่แรกผมผมว่าจะเฮ็ด แยกออกมาเนาะครับ พอพอมาเบิ่งแล้ว ก็เลย ตีโต ร่องกรงสั้นบนนี่ครับ ให้มันตรงมาเลย ตัวนี้เป็น ปิด ปิดหลังกรงด้านล่างครับ เดี๋ยวยังคอยเบิ่ง ต่อไปว่าที่ ที่เป็นในลักษณะแบบใด นี่ครับ นี่มันมันมันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ กรงด้านบนนี่เหลือปิด เหลือปิดด้านหลังครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ เพราะว่าผมจะปู ตะข่ายก่อน ปูตะข่ายพลาสติกก่อนครับ ตะข่ายพลาสติกก็เตรียมมาแล้วครับ อยู่พุ่นครับ พอปูพอปูตะข่ายพลาสติกแล้ว เราก็จะมีไม้อีก หนึ่งลำครับ มาวางด้านบน ด้านบนไม้ตัวนี้ครับ มันก็จะมันจะขาม มันก็จะขามไม้ตัวนี้มาครับ มันก็จะอยู่ด้านบนเหมือนกันครับ แล้วก็จะไปหาเสาต้นกลางนะครับ นี่ครับ มันก็จะมามาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นกรงหนึ่ง กะปิดด้านหลังครับ แล้วก็ ด้านหน้ากะไม้ลำนั้นก็จะมาด้านบนลำนี้ครับ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าปูตะแกรงแล้วไม้ด้านไม้ตัวนี้ จะเป็นตัวตัวปิดด้านหน้าครับ แล้วก็ไข่ก็จะลงมาหลอดหลอดไม้ไผ่ลำนี้ครับ หลอดไม้ลำ หลอดไม้ลำอยู่ข้างบนนี่ครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เบื้องด้านนี้ครับง่ายๆครับ นี่มันจะมี มันจะมีไม้อีกลำหนึ่ง ลำหนึ่งอยู่บนและลำหนึ่งอยู่ล่างนะครับ นี่ไม้ไม้ท่อนท่อนที่ผมว่าไข่มันจะลงมานี่ครับ ไข่มันจะลงมาตะแกรงนี่ครับ ตัวนี้จะ เฮ็ดง่ายกว่าครับเพราะว่ามันได้ ได้คู่จากต้นมาแล้วเนาะตัวนี้จะง่ายกว่าครับ เดี๋ยวผมปู ปูพื้นแล้ว ผมปูพื้นแล้วผมจะเอาไม้ตัวนี้ใส่ แล้วก็ตีด้าน ด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับใน อี พี ต่อไป ตัวนี้กะด้านล่างนี่ จะเฮ็ดง่ายแหละครับ เพราะว่าเขากะ ตัวนี้เป็น เป็น ไม้คานรองรับ กรง ข้างล่างครับแล้วก็เขาจะมีไม้อีก สองลำครับ ลำลำแรก ลำแรกจะผ่านมานี่ครับผ่านมาจาก จากมุมมุมเสาด้านซ้ายนะครับ จะผ่านมานี่ บาดนี้ก็สิเป็นก็สิเป็นคอก ก็สิเบิ้งก็สิเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยครับบาดนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย เฮากะ เอาไม้อีกลำหนึ่งครับ มาใส่ไว้บนบนไม้ไผ่ลำนี้ครับเอาตรงมานี่ให้มันขามไม้ไม้ลำที่เฮาเอามาร่องฐานนะครับ เพื่อว่าให้ไข่หลอด หลอดไต่ไม้มากครับ จะเป็นในรูปลักษณะนั้นครับ เฮ็ด ไปนำกะที่เข้าใจไปนำเนาะครับอันนี้ประหยัดต้นทุนหลายครับ ไม้ไผ่ คอกหนึ่งเนาะครับอันนี้เป็นไม้ไผ่น้อยครับไม้ไผ่น้อยนี่ ใส่อยู่ ด้านหน้านี่จะเป็นสองลำนะครับเพราะว่าจะมีด้านบนแล้วก็ ไอ้ด้านล่างร่องกงแล้วก็ร่องรับน้ำหนักกงแล้วก็ ด้านบน จะอยู่ กันกันหนาคอก กันหนากง ไก่ครับให้ไก่ยืน ยืนข้อออกมาด้านหน้าจังซี่ครับ นี่มันจะเป็นมันจะเป็นไม้สองลำจังซี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นี่เพราะว่าไข่มันจะจะลอดไม้ลำนี้ออกมาครับ จะมาอยู่ด้านหน้าจังซี่ แต่ละกรงนะครับไม้ไผ่หนึ่ง หนึ่งสองอยู่นี่สองด้านหน้านี่ใส่สองครับ ด้านบนใส่ นะ เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า ไม้ไผ่ห้าลำ ตัวนี้ก็จะเป็นหก เจ็ดแปดเก้าไม้ไผ่เก้าลำครับไม้ไผ่น้อยเก้าลำนี่ได้กง กงตับสองสันครับ ไม้ไผ่น้อยใส่ไม้ไผ่น้อยเก้าลำสิได้กงตับสองสันแบบทรงตัว แอล ครับ แบบแนวนี้แบบที่ผมเห็นนี่ครับ แต่ว่าไม่ อันนี้ผมใส่ไม้ไผ่ใหญ่ครับ เลี้ยวเลี้ยวร่อง กงกับตุปิด กง ปิดด้านบนกง ผมใส่ไม้ไผ่ใหญ่กะ กะบ่หลายลำนะครับเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้ใส่ทีเนาะเฮาใส่ห่างแน่ ด้านนี้ก็แค่เอาแค่ระหว่างว่า เขาออกได้แต่หัวไก่แค่นั้นครับก็บ่ได้เอามีดทิดครับครับ แบบเฮ็ดโล่งๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับตะปูนี่ผมซื้อร้อยยี่สิบบาทนี่ ใส่สองอันนี่ยังบ่เบิดครับ ยังเหลืออยู่ครับเหลือพออยู่ ถ้าถ้าลงทุนใหม่เนาะ ถ้าลงทุนใหม่ก็ ซื้อแค่แผ่นรองนี่ครับ ห้าร้อย ตอนผมซื้อมันห้าร้อยยี่สิบบาท มันหลายปีแล้ว ม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งยี่สิบเจ็ดเมตรครับสามสิบหลา ยี่สิบเจ็ดเมตรกะ คำนวณเอาครับว่า ได้หก หกสองสิบสองนี่มันได้ม้วนหนึ่งครับ สิบสองยี่สิบสี่เมตร หกเมตรกว่า ม้วนหนึ่งนี่ ใส่เลี้ยงได้ครับ ร้อยยี่สิบตัว สบายเลยครับ ใส่แค่ม้วนเดียวครับ ถ้า บ่บ่จำเป็นต้องซื้อท่อ พี วี ซี ก็ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเป็น เป็นร่างเอาครับลดต้นทุนไปอีกหรือถ้ามีท่ออยู่แล้วก็ ใส่ท่อไปเลยครับสบายดีแต่ว่าส่วนน้ำนี่เราต้องซื้อครับซื้อเป็น nipple ครับ nipple ให้น้ำครับผมก็สั่งสั่งเพิ่นมาละครับ ยี่สิบตัวกะ สองร้อยแปดสิบสองบาท ผมก็จะใส่ สี่สิบตัว ใส่ซองละสิบตัว อาจจะ อาจจะหลายบ่จ้ะครับถ้าสิบตัวเนาะถ้าใส่หนึ่ง ประมาณนี้แหละครับประมาณ แปดถึงสิบตัวนี่แหละครับ nipple แต่ว่ากะเพื่อเพื่อไว้ครับมันก็ต้องสั่ง สั่งสี่สิบตัวนี่แหละมาใส่ใส่ สั่นละสิบเนาะเพื่อเลยเพื่อเพิ่นกินเพิ่นจังบ่ขาดน้ำ ส่วนน้ำผมจะใส่เป็น ถังเจ็ดสิบลิตรครับ ใส่ถังเจ็ดสิบลิตรนี่ไก่ร้อยยี่สิบตัวนี่ มือนึงน่าจะกินบ่เบิดนะครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องมาเติมยามมื้อเช้าแล้วก็ มาเติมยามมื้อแลง เป็นการ อ่าให้น้ำเนี่ยหมุนเวียนเนาะครับบ่ให้เป็นน้ำเก่าค้างครับ ก็เฮาก็ออกมาหาอยู่แล้วเนาะบ่ต้องเฮ็ดถังใหญ่ดอกครับเฮ็ดถังน้อยนี่ล่ะ ก็เติมน้ำดูๆเอา เช้าเบิดมื้อหนึ่งคือสิบ่กินเบิดพอเจ็ดสิบลิตรดอกนะครับไก่ หนึ่งร้อยยี่สิบตัว อันนี้คือการคือการคาดการคำนวณครับหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนี้บ่น่าจะกินพอตัวละครึ่งลิตรเนาะ ตัวละครึ่งลิตรนี่ก็ตกเข้าไปหกสิบลิตร มื้อหนึ่งก็สิบ่กินเบิดพอครึ่งลิตรดอกครับไก่ กะ เดี๋ยวค่อยรอชมครับแล้วก็เดี๋ยวสิสรุปยอดว่าเฮามีรายจ่ายหลายปานใดเออครับก็จะมีรายจ่ายครับท่อ พี วี ซี ครับหกหุ่นครับ เป็นตัว เป็นตัวเดินน้ำ ของ นิปเปิลครับ ก็จะมีถังก็จะมีถังก็จะมีท่อครับก็จะมี nipple เนาะอันที่ได้ซื้อเพิ่มแต่ผมมีผมมีถังอยู่ครับผมมีถังกับท่อ พี วี ซี อยู่ได้ซื้อแค่ nipple ครับแนวแนวที่ผมซื้อเนาะ แต่ว่าคร่าวๆแล้วก็สิประมาณ เต็มที่บ่เกิน พันดอกครับถ้าแม่นแบบบ่มีอุปกรณ์อีหลี เอาอย่าง เอาอย่างกลมๆกับประมาณ พันห้าถ้าครับถ้าซื้อซื้อท่อ พี วี ซี นำท่อ พี วี ซี นี่ซื้อขนาดสองนิ้วครับเส้นหนึ่งกะ แปดสิบห้าบาท แปดสิบห้าบาทเส้นหนึ่งเฮาก็เอามาผ่ากลางเลยครับ ผ่ากลางก็สิได้ แปดเมตร เฮาซื้อ หนึ่งสองสามสี่ ซื้อสี่เส้น ซื้อสี่เส้นก็ ตีเป็นสี่ร้อยครับ เอาเส้นละร้อยแล้วสี่ร้อย ลงทุน ถ้าลงทุนใหม่ครับบ่เกิน เอาเน็ตๆโหลดบ่เกิน สองพัน ครับ บ่เกิน สองพัน ก็สิได้กรงตับ ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบตัว สบายๆเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปครับผมจะปู พื้นแล้วแล้วก็ จะ ล้อมทั้งหน้าทั้งหลัง เฮ็ด ข้างบนข้างล่าง แล้วเบ็ดเสร็จครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก อี พี ต่อไปครับ แล้วก็จะ เอาไก่มาลงครับที่นี่ ไก่กะไปเบิ่งไปแล้วครับไปเบิ่งมื้อนั้นไก่ยังบ่สมบูรณ์ครับงอนยังน้อยอยู่ ไก่น่าจะจับมาอายุบ่ถึงครับ ผมก็เลยบ่เอาผมก็เลยมาเฮ็ดกรงรอก่อนแต่ว่า มาได้สองอาทิตย์แล้วครับที่ผมเฮ็ดกรงอยู่นี่กะบ่ฮู้ว่าไก่ชุดนั้นยังบ่ ถ้าบ่ยังกะจังสั่งใหม่เนาะครับหลายเจ้าหลายหยังอยู่ครับแต่ไก่กะเอามาจากชลบุรีแหละผมเห็นแล้ว ผมไปเบิ่งแล้ว กะมีตัวหอนแดงงอนบ่แดงครับไก่กะหลายรุ่นอยู่มั้งปนๆกันมาเนาะ แนวเพิ่นมาส่งเพิ่นก็บ่ได้ฮู้เนาะ กับผู้จับไก่ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อรับข่าวสาร เพื่อเป็นแนวทางของอาชีพเสริมครับอยู่บ้าน นอนเว้นอยู่ซื่อๆยามมื้อแลงก็เก็บไข่ไปขายได้เงินใช้ครับดีกว่า เสียเวลาที่มาซื้อเนาะครับเนาะถ้ามี พื้นที่ว่างๆคือเถียงนาคือผมนี่ เฮ็ดเลยครับ นิดๆหน่อยๆก็ได้ครับยี่สิบสามสิบตัวครับ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวมันก็ สิเลี้ยงเฮาไปเองเนาะครับแม่นถึงกับมันบ่ได้เลี้ยงเฮาหลาย เฮาก็บ่ได้ ซื้อกินครับ เฮ็ดไว้กินจักห้าตัวสิบตัวก็ได้เลี้ยงไว้ ง่ายๆครับเป็นอาชีพเสริมๆกันไปครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับไว้ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับ เดี๋ยวเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวสิถ่ายอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ